พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ผู้ยิ่งใหญ่ที่ทำให้ทุกสิ่งเท่าเทียมกัน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับขอให้พระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราได้ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันในช่วงนี้นะครับจะช่วยให้เราเข้าใจสถานการณ์ในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในโลกนี้ได้นะครับจากบทเรียนที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตของโยบนะครับซึ่งโยบผู้นี้นะครับพระยาเวเองนั้นได้ตรัสว่าโยบเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ และในโลกนี้ไม่มีใครเหมือนเขาเขาเป็นคนดีพร้อมและเที่ยงธรรมเป็นผู้ยำเกรงพระเจ้าและหันจากความชั่วร้าย เขาเป็นผู้ที่ยึดมั่นในความสัตย์ซื่อของเขาแม้ว่าตัวเขาเองจะต้องพบกับการถูกทำลายพบกับปัญหาพบกับเรื่องราวเลวร้ายต่างๆการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขา คุณผู้ฟังครับบทเรียนนี้ หวังว่าจะช่วยให้เราเติบโตขึ้นและมีจิตใจที่ถ่อมเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะครับเลิกโวยวายเลิกตีโพยตีพายโทษทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทั้งนี้เพราะว่าทุกครั้งเมื่อผมศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของโยบนะครับผมก็จะหันกลับมาก้มมองดูตัวเองว่าเออเนาะจริงด้วย เรามีอะไรเทียบเท่ากับโยบ พูดถึงว่าเราจะกล้าเสนอชื่อของเราให้พระเจ้าได้ทรงโปรดเรียกเราว่าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่ในโลกนี้ไม่มีใครเหมือนเลยเป็นคนดีพร้อมและเป็นคนเที่ยงธรรมเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้าสุดๆแล้วก็หันจากความชั่วร้ายมีความซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าในทุกๆเรื่อง คุณผู้ฟังครับเอาจริงๆแล้วนะครับตัวผมเองก็ไม่กล้าที่จะเงยหน้าจ้องมองที่พระพักตร์ของพระเจ้านะครับถ้าเอากันตามมาตรฐานนี้ที่การดำเนินชีวิตของผมในทุกๆด้านนะครับแม้ว่าจะลุกขึ้นมารับใช้พระเจ้าแล้วจะกลับใจแล้วก็จริงแต่ถามว่าถ้าสถานการณ์ต้องเผชิญเหมือนกับที่โยบกำลังเผชิญอยู่นี้โดยที่ตัวเขาเองนั้นไม่มีมลทินไม่มีสิ่งใดที่จะตำหนิในชีวิตของเขาได้แต่เขายังพบกับความเลวร้ายพบกับความเจ็บปวดอย่างมากมายถ้าเป็นเราถ้าเป็นผมถ้าเป็นท่านท่านคิดว่าท่านจะหวั่นไหวท่านจะสามารถนั่งนิ่งอย่างน้อยเจ็ดวันเหมือนกับโยบขนาดนี้ได้หรือเปล่าอันนี้เราไม่ได้เป็นการพูดในเชิงตัดสินพิพากษาอวดว่าใครดีใครไม่ดีอะไรแบบนี้นะครับแต่เรากำลังใช้เพื่อที่จะถามตัวของเราเองทุกครั้งเมื่อเราศึกษาพระคำของพระเจ้านะครับ คุณผู้ฟังครับอย่างไรก็ตามครับเราฝากไว้ในพระเมตตาคุณของพระเจ้าเราขอให้บทเรียนนี้สะท้อนเข้ามาในชีวิตว่าเราจะพึ่งพิงพระเจ้าให้มากขึ้นนะครับจะดำเนินชีวิตในเส้นทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้มากยิ่งขึ้นครับเพราะว่าทุกทุกสิ่งทุกๆสถานการณ์ในชีวิตถ้าพระเจ้าไม่สถิตอยู่ด้วยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะพินาศจะไม่สามารถสำเร็จได้เลยนะครับเราจะคิดการสิ่งใดก็จะล้มเหลวเพราะว่าเราเป็นมนุษย์ที่มีแต่ความผิดความบาปมีแต่ความโลภโมโทสันมีแต่สิ่งที่ไม่แน่ไม่นอนในชีวิตในอารมณ์ของเรานะครับดังนั้นขอให้เราพึ่งพิงพระเจ้าขอพระเมตตาจากพระเจ้ามากกว่าที่จะยกว่าเราดีแล้วเราพร้อมแล้วเราดีที่สุดดีกว่าใครๆอย่าคิดแบบนั้นนะครับ คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าเมื่อตอนที่แล้วเราได้อ่านผ่านไปเราได้เห็นว่าซาตานได้มาพบพระเจ้าแล้วได้ขออนุญาตพระเจ้าที่จะลงลึกในเรื่องของความทุกข์ทรมานในชีวิตของโยบนะครับมากกว่าการสูญเสียลูกสูญเสียสิ่งที่เป็นทรัพย์สมบัติต่างๆของท่านนะครับซึ่งพื้นฐานความคิดของซาตานที่นำมาวัดมาตรฐานความเชื่อความสัตย์ซื่อของโยบที่มีต่อพระเจ้านั้นซาตานใช้ความคิดความรู้สึกพื้นฐานของมนุษย์ทั่วไปนะครับที่ไม่มีพระเจ้าคนเหล่านั้นเขาพร้อมที่จะแลกศักดิ์ศรีความเป็นคน พร้อมที่จะแลกทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะครับให้กับเงินทองทรัพย์สินหรือให้กับคนที่เขาคิดว่ามีความสำคัญในชีวิตของเขาอาจจะเป็นคนรักอาจจะเป็นคนที่เขาเคารพบูชานะครับนอกเหนือจากพระเจ้าเขายอมสละทุกสิ่งเพื่อคนคนนั้นหรือเพื่อสิ่งสิ่งนั้นหรือเพื่อทรัพย์สมบัติของเขาเพื่อความมั่งคั่งเพื่อความอยากได้อยากมีนะครับทั้งนี้เพราะว่ามนุษย์ทั้งหลายทุกคนนั้นมีความโลภอยู่เป็นพื้นฐานของชีวิตเขาพร้อมที่จะทำทุกสิ่งให้เป็นประโยชน์สำหรับตัวเขาหลายคนมองสิ่งที่เป็นอบายมุขว่าเป็นอาชีพหลายคนมองสิ่งที่เป็นความบาปเป็นความผิดเป็นความชั่วร้ายว่าเป็นอาชีพซึ่งสิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่แต่เขาแลกศักดิ์ศรีแลกความเป็นมนุษย์แลกสิ่งดีกับอะไรก็ได้ที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับเขาแม้ว่าวิธีการนั้นจะไม่งามก็ตามทีเขาก็จะถือว่านั่นเป็นสิ่งที่ทำได้อันนี้เป็นพื้นฐานความคิดที่ซาตานใช้มาวัดความเชื่อความสัตย์ซื่อของโยบซึ่งเขาบอกว่าแน่นอนว่าเมื่อใดก็ตามถ้ามนุษย์สูญเสียหนักๆไปนอกเหนือจากทรัพย์สมบัตินอกเหนือจากสิ่งที่เขามีอยู่แล้วถ้าเขาต้องเจ็บปวดต้องแลกกับชีวิตของเขาถึงเวลานั้นเองมนุษย์ทุกคนไม่เลือกหน้าว่าใครมนุษย์คนนั้นก็จะปฏิเสธพระเจ้าและจะหันมาสาปแช่งกล่าวร้ายพระเจ้าแน่นอนก็ลองดูกันแล้วกันดังนั้นพระเจ้าจึงอนุญาตให้ซาตานได้นำความเจ็บป่วยโรคร้ายมาอย่างร่างกายของโยบนะครับซึ่งในที่นี้ความเจ็บป่วยของโยบนั้นหนักมากนะครับจนร่างกายของท่านทรุดโทรมมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งโรคนั้นอาจจะคล้ายๆกับฝีร้ายซึ่งเราทั้งหลายอาจจะรู้จักกันนะครับว่าฝีเป็นอย่างไรยิ่งคนที่เคยเป็นฝีมาแล้วนะครับก็จะรู้ความทุกข์ทรมานว่ามันเป็นขนาดไหนในยามที่ฝีมันบวมเป่งแดงแล้วก็ปวดระงมไปตามจังหวะการเต้นของหัวใจและยิ่งในพระคำของพระเจ้าบันทึกไว้ว่าโยบนั้นเป็นฝีเป็นแผลในร่างกายทุกส่วนนะครับตั้งแต่ฝ่าเท้าไปจนถึงกลางกระหม่อมนั่นหมายความว่าจะเจ็บปวดทรมานขนาดไหนทั้งแสบทั้งคันทั้งเจ็บทั้งปวดทั้งทุกข์ทรมานนะครับจะทำกิจวัตรอะไรในชีวิตก็ลำบากและแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นอาจจะพูดได้อย่างนี้ว่าสารรูปของโยบในเวลานี้เป็นคนละคนนะครับอาจจะเหมือนกับซากศพที่เคลื่อนที่ได้แทบจะไม่มีชีวิตเหลืออยู่จนสหายของเขามาถึงเนี่ยมองแล้วก็จำโยบไม่ได้จนเข้ามาใกล้ถึงรู้ว่าเป็นโยบจนพวกเขาไม่รู้จะพูดอะไร นั่งนิ่งอยู่กับโยบเจ็ดวันด้วยกัน คุณผู้ฟังครับนี่คือความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นกับร่างกายที่มันกัดกินกระดูกของโยบกัดกินเนื้อของโยบซึ่งความเจ็บป่วยในครั้งนี้อาจจะรุนแรงหนักจนอาจจะทำให้โยบตายได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าคนใกล้ชิดอย่างภรรยาของโยบซึ่งทนไม่ไหวกับการสูญเสียลูกสูญเสียทรัพย์สมบัติต่างๆไปรอบหนึ่งแล้วและคราวนี้ก็มาเห็นสามีทนทุกข์ทรมานเหมือนคนที่จะไม่มีชีวิตอยู่แล้วเหมือนคนที่จะตายนะครับก็เลยเอ่ยปากบอกโยบว่าจงตำหนิพระเจ้าจงแช่งพระเจ้าแล้วก็ตายตายไปเสียให้มันพ้นทุกข์อะไรแบบนี้นะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนก็คิดว่าการตายนั้นมันเป็นการปิดฉากการตายนั้นมันเป็นการยุติเรื่องราวต่างๆนะครับซึ่งแน่นอนว่าความเชื่อในพื้นที่นั้นของคนที่อยู่รอบๆพื้นที่ที่โยบอยู่ในเวลานั้นเขาก็คิดกันอย่างนั้นว่าถ้าไม่ไหวถ้ามันสุดทางแล้วถ้ามันสู้อะไรไม่ได้แล้วก็ตายตายไปเสียมันจะได้จบเราก็เห็นในปัจจุบันนี้นะครับคนจำนวนมากมายก็เลือกที่จะยุติบทบาทต่างๆโดยการยุติชีวิตของตนนะครับซึ่งแน่นอนว่าในสายตาขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นนั่นเป็นสิ่งที่ผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงนะครับถ้าคิดว่าการปลิดชีวิตการจบชีวิตของตัวเองจะเป็นการจบทุกเรื่องราวพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับ คุณผู้ฟังครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับความทุกข์ทรมานที่โยบได้รับก็สาหัสจริงๆครับซึ่งในพระธรรมของพระเจ้าที่เราจะมาศึกษาด้วยกันวันนี้นะครับในพระธรรมโยบบทที่สามนะครับก็จะเป็นเหตุการณ์ที่โยบเองหลังจากที่นั่งอยู่กับเพื่อนๆอีกสามคนนั้นเจ็ดวันโยบเป็นคนแรกที่กล่าวที่เอ่ยปากทำลายความเงียบขึ้นมาเพราะคงจะทนความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานที่กำลังเผชิญอยู่นั้นไม่ไหวแล้วท่านจึงเอ่ยปากออกมานะครับ เอาล่ะครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะนำพระธรรมโยบนะครับบทที่สามข้อหนึ่งถึงข้อที่ยี่สิบหกมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังนะครับเราจะมาศึกษาด้วยกันว่าโยบได้พูดอะไรในเหตุการณ์นี้จากความทุกข์ทรมานที่ท่านได้พบนะครับ โยบบทที่สามข้อหนึ่งถึงข้อที่ยี่สิบหก มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ โยบแช่งวันเกิดของตน ต่อมาโยบอ้าปากแช่งวันเกิดของตน และโยบกล่าวว่า ขอให้วันที่ข้าเกิดมานั้นพินาศอีกทั้งคืนที่พูดว่าตั้งครรภ์เด็กชายคนหนึ่งแล้วนั้นด้วย ขอให้วันนั้นเป็นความมืด ขอพระเจ้าจากเบื้องบนอย่าเอาพระทัยใส่วันนั้น หรืออย่าให้แสงสว่างส่องในวันนั้น ขอความมืดและเงามัจจุราชยึดเอาวันนั้นไว้ ขอให้เมฆคลุมมันขอให้ความดำมืดของกลางวันทำให้มันหวาดกลัว คืนนั้นน่ะ ขอให้ความมืดทึบฉวยมันไว้ อย่าให้มันเข้าส่วนท่ามกลางบรรดาวันของปี อย่านับมันเข้าเป็นส่วนหนึ่งของเดือนเลย เออขอให้คืนนั้นเป็นหมัน ขออย่าให้เสียงร้องอันชื่นบานได้ยินในคืนนั้น ขอให้บรรดาผู้สาปวันได้สาปคืนนั้นด้วย คือผู้มีฝีมือที่จะปลุกเลวีอาธานขึ้นมา ขอให้ดาวเวลารุ่งสางของมันมืดมิด ขอให้มันรอความสว่างแต่ไม่พบอย่าให้มันเห็นแสงอรุณ เพราะว่ามันไม่ได้ปิดประตูครรภ์มารดาของข้า หรือซ่อนความยากลำบากไว้จากดวงตาของข้า ทำไมข้าไม่ตายเสียตั้งแต่ออกจากครรภ์ ทำไมข้าไม่ออกจากครรภ์มารดาแล้วสิ้นใจ ไฉนมีหัวเข่ารับข้าไว้ไฉนมีหัวนมให้ข้าดูด ไม่เช่นนั้นข้าจะนอนแน่นิ่งข้าจะล่วงหลับแล้วจะได้หยุดพักกับบรรดาพระราชาและที่ปรึกษาของแผ่นดินโลกผู้ได้สร้างที่ปรักหักพังขึ้นใหม่สำหรับตัวเองหรือกับเจ้านายผู้มีทองคำผู้บรรจุเงินไว้เต็มบ้าน หรือทำไมข้าไม่เป็นอย่างลูกที่แท้งซึ่งถูกซ่อนไว้อย่างทารกซึ่งไม่เคยเห็นแสงสว่าง ที่นั่นคนอธรรมหยุดดิ้นรนและที่นั่นผู้เหนื่อยอ่อนได้หยุดพัก ที่นั่นผู้ถูกจองจำก็สบายด้วยกัน พวกเขาไม่ได้ยินเสียงของนายงานผู้น้อยและผู้ใหญ่ก็อยู่ที่นั่นและทาสก็เป็นอิสระพ้นจากนายของเขา ฉะไหนประทานแสงสว่างแก่ผู้ทนทุกขเวทนา และประทานชีวิตแก่ผู้มีใจระทมทุกข์ ผู้คอยความตายแต่มันก็ไม่มาและขุดหามันยิ่งกว่าหาทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ ผู้เปรมปรีอย่างยิ่งและยินดีเมื่อเขาพบหลุมศพ ฉะไหนประทานความสว่างแก่ผู้ที่ทางของเขาซ่อนอยู่ ผู้ซึ่งพระเจ้าทรงล้อมรั้วกั้นไว้ เพราะการถอนหายใจของข้ามาแทนอาหารและการครวญครางของข้าก็เทออกมาเหมือนน้ำเพราะสิ่งที่ข้ากลัวก็มาเหนือข้าและสิ่งที่ข้าครั่นครามก็ตกแก่ข้าข้าไม่สบายใจเลยและข้าไม่สงบข้าไม่ได้หยุดพักแต่ความวุ่นวายได้มาหาข้า จบพระธรรมโยบบทที่สามข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบหก คุณผู้ฟังครับและต่อไปนี้ผมจะนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน มาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับซึ่งผู้เขียนได้บรรยายเอาไว้อย่างนี้ว่า มีสุภาพบุรุษคริสเตียนท่านหนึ่งรักษาตัวในโรงพยาบาลเป็นระยะเวลานาน ท่านยินดีมากหากมีอนุสาสกมาเยี่ยมท่าน วันหนึ่งท่านบอกผมว่า ท่านรู้สึกว่าพระเจ้าทอดทิ้งท่านและรู้สึกไม่อยากอธิษฐานเลย ผมจึงอ่านสดุดีบทที่สิบสามให้ท่านฟังซึ่งเริ่มต้นด้วยประโยคที่บอกว่า ข้าแต่พระยาเว อีกนานเท่าใดพระองค์จะทรงลืมข้าพระองค์เป็นนิจหรือ ประโยคนี้ ทำให้ท่านตระหนักว่าท่านสามารถอธิษฐานจากความรู้สึกจริงๆในใจของท่านได้ เราอาจจะจำเป็นต้องกลับไปศึกษาธรรมเนียมในการคร่ำครวญตามแบบของพระคัมภีร์อีกครั้งหนึ่งเช่นโยบในบทที่สามนี้ เพื่อเราจะได้เข้าใจเหตุการณ์ในเรื่องนี้ดีขึ้น โยบเป็นผู้ทำลายความเงียบ เขาพูดด้วยความเศร้าโศกว่าทุกอย่างคงจะดีกว่านี้หากเขาไม่ได้เกิดมาตั้งแต่แรก ไม่น่าจะมีการฉลองวันเกิดของเขาเลย ทำไมเขาถึงไม่ตายเสียตั้งแต่ออกจากครรภ์มารดา พระพรต่างๆทั้งหมดที่เขาเคยชื่นชมยินดีในอดีต ตอนนี้กลับดูเหมือนไม่มีความหมายใดๆเสียแล้ว เขาไม่ได้อยากตาย แต่ความทุกข์ทรมานในปัจจุบันของเขามันรุมเร้าหนักหน่วงจนเขาถึงกับภาวนาว่า ตนไม่ควรจะเกิดมามีชีวิตเลย โยบเขามีความรู้สึกว่ามันคงจะดีกว่านี้แน่หากเขาเกิดมาแล้วแล้วก็ตรงไปสู่แดนคนตายเลย จากที่เขียนมานี้ ไม่มีใครมีความหวังจะได้ไปสวรรค์เลยทุกคนทั้งคนร่ำรวยคนยากจนคนมีอำนาจคนไร้อำนาจ ตายแล้วต่างก็ไปที่เดียวกัน ซึ่งในหนังสือโยบนี้เรียกสถานที่นั้นว่าแดนคนตาย คุณผู้ฟังครับขอบคุณพระเจ้านะครับไม่ว่าพื้นฐานความคิดวัฒนธรรมที่ไหนจะเป็นไปอย่างไร แต่ขอบคุณพระเจ้าว่าเราทั้งหลายมีความเชื่อมีความหวังในการฟื้นคืนชีวิตและชีวิตใหม่ที่เราจะได้รับในองค์พระเยซูคริสต์แน่นอนครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำพระวจนะธรรมของพระเจ้าและรายการในวันนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
ด้วยเหตุใดท่านชอบอยู่ในฝ่ายโลกนี้ แม้ว่าได้ยินเสียงเรียกของพระเยซู เหตุไรท่านนี้ยอมรับเอาความเห็นดู พระองค์ผู้คอยติดตามคนที่หลงทาง เชิญเร่งมา มาเดี๋ยวนี้ มาสบที่พระสงฆ์ของพระเยซู พระทรงเชิญเชิญมาสิ ก่อนที่ความพินาศจะมาถึงท่าน จงมองดูพระเยซูผู้เลี้ยงอันดี ทรงยอมพลีทนทุกข์ยากลำบากเพื่อเรา ทรงยอมดื่มจอกันแสนระทมปวดร้าว เพื่อไถ่เราความรักท่านนั้นแสนประเสริฐเชิญเร่งมา มาเดี๋ยวนี้ มาสบที่พระสงฆ์ของพระเยซู พระทรงเชิ ญเชิญมาสิ ก่อนที่ความพินาศจะมาถึงท่าน จงถวายชีวิตสนิทในพระองค์ จะดำรงความสุขอยู่ชั่วนิจนิรันดร์ ฤทธิโลหิตพระเยซูชำระผ่องพัน เมืองสวรรค์จะเปิดรับท่านด้วยยินดี เชิญเร่งมา มาเดี๋ยวนี้มาสบที่พระสงฆ์ของพระเยซู พระทรงเชิญเชิญมาสิ ก่อนที่ความพินาศจะมาถึงท่าน จงมองดูพระเยซูผู้เลี้ยงอันดี ทรงยอมพลีทนทุกข์ยากลำบากเพื่อเรา ทรงยอมดื่มทอกันแสนระทมปวดเรา เพื่อไถ่เราความรักท่านนั้นแสนประเสริฐเชิญเร่งมา มาเดี๋ยวนี้ มาสบที่พระสงฆ์ของพระเยซู พระทรงเชิญเชิญมาสิ ก่อนที่ความพินาศจะมาถึงท่าน จงถวายชีวิตสนิทในพระองค์ จะดำรงความสุขอยู่ชั่วนิจนิรันดร์ ฤทธิโลหิตพระเยซูชำระผ่องพัน เมืองสวรรค์จะเปิดรับท่านด้วยยินดี เชิญเร่งมา มาเดี๋ยวนี้ มาสบที่พระสงฆ์ของพระเยซู พระทรงเชิญเชิญมาสิ ก่อน ที่ความพินาศจะมาถึงทัน เชิญเร่งมา มาเดี๋ยวนี้ มาสบที่พระสวงของพระเยซู พระทรงเชิญเชิญมาสิ คนที่ความพินาศจะมาถึงทัน